ท่านเอเป็นอย่างไรบ้างวันนี้
ก็วันนี้ ปกติหมดแต่ว่ามีสิ่งไม่ปกติอยู่เรื่องเดียวอาจารย์
อะไรเนาะ
ผมมีความรู้สึกว่าอารมณ์อ่ะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเวลาผมรับรู้อ่ะ มันเหมือนกับการ ตีลูกเทนนิสใส่กำแพงอ่ะอาจารย์
มันเด้งกลับเหรอ
มันเด้งกลับรุนแรงมาก
มันยังไงเนาะ
เช่น เมื่อวานเนี่ยลูกชายผมมาใช่ไหมอาจารย์อามาพอคุยกันไปปุ๊บเนี่ย ผมก็เดินไปตอนเช้าเนี่ยอาจารย์เดินบิณฑบาตเนี่ยอยู่ๆอ่ะผมก็คิดถึงเรื่อง การพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่รัก
แล้วมันมีหรือยัง
มัน
มันคิดไปเองหรือเปล่า
คือมันคือผมนึกถึงตอนที่ผมมาบวชเนี่ยอาจารย์ แล้วลูกก็มาแล้วก็กลับ แล้วก็คือผมดันไปคิดตอน ชีวิตตอนเป็นฆราวาสไงอาจารย์ มันไม่ได้เป็นแบบสงฆ์ไงมันก็เหมือนกับการที่ผมเนี่ย ต้องปลีกตัวออกมาเพื่อที่จะมา สะสมบุญบารมีของผมแล้วก็ ทิ้งให้เขาอะอยู่ในทางโลกอะในส่วนของเขาผมก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ มันเป็นการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักนะอาจารย์โดยที่จากเป็นนะครับ แล้วผมก็มีความรู้สึกทุกข์ทุกข์จากการจาก
ใช่
มันเกิดทุกข์ขึ้นมานะอาจารย์อยู่ๆมันก็เกิดทุกข์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็เกิดจากการคิดนึกปรุงแต่ง
ครับแล้วผมก็เห็นทุกข์
ตัวนี้เป็นการสร้างขึ้นมา
ครับ
ทุกตัวนี้ไม่ได้ยังไม่ได้มีแต่ว่ามันไปสร้างไปคิดนึกปรุงแต่งขึ้นมา
ครับ ครับ
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีครับอาจารย์
เนี่ยมาเรียนรู้ตอนนี้ว่าตอนนี้ไม่ได้คิดนึกปรุงแต่งอะไร
ครับ ครับ ก็อย่าง
ก็ให้รู้ว่าเนี่ยมันเกิดจากทุกข์อ่ะมันเกิดจากการที่เราไปคิดนึกปรุงแต่ง
ปรุงแต่ง ครับ
วาดมโนภาพเอาไว้
ครับ
นะฮะ
อืม
มันไปสร้างเรื่องขึ้นมา
ครับ
ที่ผมใช้คำว่ามันแฝงเท้าหาเสี้ยนอ่ะ
อ๋อ
มันไปหาเรื่องมาเองแล้วมันก็เดือดร้อนเองเป็นทุกข์เองเกิดจากการคิดนึกปรุงแต่ง
อืม ครับ
ก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวอยู่ปัจจุบันใหม่
ครับ
ที่ไม่คิดนึกปรุงแต่งอ่ะ
อ๋อ
กลับมาสู่
พอ
นะ
พอเรื่องเนี้ยมันเบาลงมันก็หายไปอะอาจารย์
มันก็ต้องเรียนรู้กับมันว่าเราเกิดจากที่เราไปคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
เราไป สร้างมโนภาพไปสร้างอนาคตอะไรคิดนึกไปถึงอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นก็กลับมารู้ปัจจุบันใหม่
อืม
ปัจจุบันมีไหม มันไม่มีอ่ะแต่อนาคตอ่ะมันคิดไปมันยังมาไม่ถึงอ่ะ
มีครับ อาจารย์ครับทำไมเรื่องพวกเนี้ยเวลามันเกิดขึ้นนะมันถึงแบบ มันถึงผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ร่วมที่มันรุนแรงกว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์
เราไปสร้างให้มันรุนแรงเองแล้วมันเกิดจากสมาธิที่เราเคยทำเอาไว้ตัวนั้นมันออกจากกองนั้นแล้วมันก็ทำให้
อืม
รับรู้อารมณ์ได้ ชัดเจนขึ้นรุนแรงขึ้น ต่างกับเมื่อก่อนเรารู้แล้วเรากดข่มเอาไว้
ใช่อาจารย์ผมใช้วิธีกดข่มทุกอย่างจริงๆ
ตอนนี้มารู้ที่มันเป็นปกติธรรมดาอย่างเงี้ยที่มันเลิกกดข่มแล้ว
ครับ ครับ
เนี่ยมันปกติธรรมดาของมันนะ
อืม แต่อาจจะใหม่สำหรับผมผมก็เลยมองว่าทำไมอารมณ์มันรุนแรงจัง
มันก็เป็นเงี้ยแล้วเดี๋ยวมาเรียนรู้ตอนที่มันเริ่มจะคิดนึก
ครับ
มีมโนภาพอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะคิดอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆให้เรียนรู้กับเขา
อืม
มันมีจุดเริ่มต้นก่อนแล้วมันก็สร้างของมันไปเรื่องแล้วพอมันสร้างใหม่เดี๋ยวมันก็มาใหม่แล้วมันก็สร้างมากกว่าเก่าอีกคิดนึกปรุงแต่งไปถึงอนาคตเรื่องอะไรต่างๆมันเกิดจากการคิดนะ
ครับ อ๋อเกิดจากมโนใช่ไหมครับ
มันมโนไปเองคิดไปเอง
อืม
ยังไม่มีหรอกแต่มันคิดปรุงแต่งไปเอง
ครับ
แล้วมันก็เดือดร้อนเอง นะ
เดือดร้อนใจ
และไอ้ตัวที่คิดอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
ครับ
มันยังไม่มี
ครับ
นะมันสามารถที่จะสร้างเรื่องสร้างข้อมูลสร้างอะไรพวกนี้มาได้
อื
ใช่ไหมฮะก็เรียนรู้กับมันเท่านั้นเอง
ม ครับ
แล้วอะไรจะเกิดก็เรียนรู้กับมัน
ครับ
พอมันเริ่มจะก่อวอร์ดอ่ะเริ่มจะคิดนึกอ่ะ เรื่องราวหรือมโนภาพอะไรอ่ะพอรู้ก็แค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนมารู้อารมณ์ปัจจุบัน
อ๋อพอมันเริ่มก่อปุ๊บพอเรารู้เราก็เปลี่ยนเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ใช่เลิกสนใจมันแต่ถ้าหากว่าเราไม่เลิกสนใจมันมันก็จะคิดมันไปเรื่อยแล้วมันก็จะคิด เร็วขึ้นกว่าเก่าอีกแต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันคิดมากี่ครั้งแล้วนะฮะแล้วเราเคยรู้จักกับมันไหม นะฮะต้องเรียนรู้กับมันมันเริ่มตั้งแต่การ ไปตรึกถึงเรื่องนั้นคิดนึกถึงเรื่องนั้น
ครับ
แล้วก็มีมโนภาพเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะฮะ ที่เราไปเกี่ยวข้องกับมันแล้วก็คิดไป ในอนาคต
อืม
จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้
ครับ
เนี่ยก็เรียนรู้ตรงที่มันเริ่มที่จะคิดนะฮะแล้วก็เลิกสนใจมัน
อืม
เพราะตรงนี้ไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
ครับ
เราเป็นเรื่องที่เราคิดนึกปรุงแต่งเอา เรื่องจริงยังไม่มีหรอกนะฮะ
ครับ
เอาไว้ให้มันมีจริงๆแล้วค่อยคิดก็ยังไม่สายหรอกนะ
อ๋อให้ถึงตอนนั้นแล้วมาดูกัน ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นแหละใช่ อันเนี้ยมันเป็นทุกข์เพราะความคิดนึกปรุงแต่งหวังดีอะไรต่างๆพวกนั้นแหละเกิดจากตัวตัณหานั่นแหละมันตัวสร้าง
อืม มันเป็นความรักที่อาศัยเรือนหรือเปล่าครับอาจารย์
ก็เป็นทำนองนั้นแหละ
ครับ
และความรักตัวเนี้ยมันเกิดจากตัณหา ความรักอาศัยเรือนตัวนั้นเกิดจากตัณหาเป็นเหตุ แล้วก็ตัวที่ปรุงแต่ง เนี่ยวิตกวิจารก็ไปปรุงแต่งกับตัณหาตัวนั้นนะ แล้วก็ไปสร้างสังสารวัฏไปสร้างอะไรตัวนั้นน่ะ สร้างโปรแกรม
อืม ครับ
<laughs> ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์คือสร้างโปรแกรมขึ้นมาใหม่โดยที่มันไม่มีข้อมูลอะไรหรอกแล้วก็ใส่โปรแกรมเข้าไปใหม่
อ๋อ
โดยการคิดนึกปรุงแต่งตรงนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องลบโปรแกรมตรงนี้ออกมาเรียนรู้ตั้งแต่มันเริ่มก่อวอร์ดเริ่มคิดเริ่มตรึกเริ่ม มีมโนภาพนั่นแหละเนี่ย
ครับ
ให้มาเรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็เลิกสนใจก็มัน
อืม
ว่ามันไม่ใช่ของจริงหรอก
ถ้าอย่างนั้นก็เปรียบเทียบได้กับเรื่องเมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันอะ
นะ ก็นั่นแหละมันก็จบไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรหรอก
ใช่ ผมก็แค่ฟังแล้วก็
ก็นั่นแหละฟังแล้วก็ผ่านไปแบบนั้นแหละ
ครับ ครับฟังแล้วก็ผ่านไป
และที่คิดนึกอ่ะมันไม่ใช่แค่ฟังนะ
ครับ
มันมีเรื่องต่างๆที่คิดนึก
ครับ
แล้วก็มีมโนภาพคิดนึกมันไปอยู่ที่ใจ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่แค่หู
ครับครับ
นะแต่ตรงที่ใจเนี่ยมันจะไปคิดนึกปรุงแต่งวาดมโนภาพอะไรก็มัน
ใช่ผมวาดได้ ครับ
มีเยอะแยะมากมาย นะมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่พอไปเรียนรู้กับมันมันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
มันไปสร้างเรื่องขึ้นมา
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอะไรทั้งสองอย่าง
มันไม่มีอะไรหรอก
ทั้ง
อะไร
มันไม่มีอะไรเลย
มันไม่มีอะไรหรอกแต่เราไปสร้างมัน
อืม
แล้วก็เอาเรื่องอดีตอ่ะ
ที่ผ่านมา
คิดนึกปรุงแต่งมโนภาพแล้วก็มาสร้างเป็นเรื่อง
แล้วก็มาสนับสนุนความคิดปัจจุบัน
แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเหมือนกับเป็นจริงแล้วก็ไปยินดีหรือยินร้ายไปฟูไปแฟบอะไรก็มันอย่างนี้อีก
กับมัน อ๋อ
เนี่ยมันไปสร้างขึ้นมาไปสร้างเรื่อง
ครับ
นะแล้วก็ไปปรุงแต่งเรื่องแล้วก็เดือดร้อนเป็นทุกข์เพราะไปสร้างเรื่องตรงนี้แหละ
อืม
ก็เรียนรู้กับมันมันเกิดจากที่คิดนึกปรุงแต่ง
ครับ เพราะว่าแหมวันนี้ โชคดีจังเลยพอเมื่อเช้าเนี่ยผมเกิดอารมณ์แบบเนี้ยพอกลับมาปุ๊บฟังท่านนัทพูดเนี่ย ผมมีความรู้สึกต่างกันมากเลยอาจารย์ต่างกันมากเลย
อันนั้นมันทางใจมาก่อนไงคิดนึกปรุงแต่ง
ครับ
กับที่ได้ยินทางหูเนี่ย
ได้ยิน ใช่ครับมันต่างกันมากเลย
แต่ได้ยินทางหูเนี่ยมันก็เก็บข้อมูลเหมือนกันก็คิดนึกปรุงแต่งตามหลังได้อย่างเหมือนกันหรือไม่ต้องฟังแล้วก็จบไปเนี่ย
ไม่เลย ไม่เลยผมฟังแล้วประเภทจบเลยอะ
ไอ้คิดนึกปรุงแต่งที่อยู่ทางใจก็เหมือนกัน เรารู้แล้วก็จบเหมือนกัน
ครับ
นะไม่ต้องปรุงแต่งต่อพอมาก็รู้
ครับ
เหมือนแขกอะ มาบ้านแล้วก็รู้
ครับ
แต่ไม่รับแขก
ไม่รับแขก
ไม่ไปคิดนึกปรุงแต่งไม่ฟาดมโนภาพไม่อะไรมัน
ครับ
แล้วก็ไม่ไล่แขก
ครับ
นะฮะไม่ชอบปฏิเสธเนี่ยคือไล่แขกนะแต่รู้ว่าเขามาเขาคิดนึกปรุงแต่ง
อืม ครับ ครับ
เขามีวิตกวิจารณ์เขาฟุ้งซ่านอะไรต่างๆก็รู้เท่านั้นเองอย่างเงี้ยแขกมา
ครับ
รู้แล้วไม่ไล่แขกนะฮะแล้วก็ไม่รับแขก
ไม่รับแขกอ๋ออย่างน้อยเนี่ยถ้ามันเกิดอาการแบบเนี้ยผมจะรู้แล้วว่าจิตผมเนี่ยไปยึดละไปปรุงแต่งละ
ไอ้
ปรุงแต่ง
ยึดปรุงแต่งเนี่ยมันมาทีหลัง
ครับ
แต่มันเริ่มตั้งแต่คิดนึกปรุงแต่งมาก่อนวิตกวิจารณ์ตอนเนี้ยมันคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็มีมโนภาพ
อ๋อ
คนนู้นคนนี้คนนั้น
ครับ
นะฮะ
ผม
ทั้งที่คนชอบไม่ชอบทั้งรักทั้งชังมันก็มาคิดนึกปรุงแต่งเข้ามันต่อไอ้ตัวที่คิดนึกปรุงแต่งตัวเนี้ยที่ให้มาเรียนรู้ตรงเนี้ยมันเป็นนามธรรมอย่างหนึ่ง
อืมผมไป
แต่ว่าเรื่องราวต่างๆมันเป็นบัญญัติ
ครับ
นะฮะแต่
ผมไปนึกในสิ่งที่มันไม่เป็นจริง
มันไปสร้างเรื่องขึ้นมามันยังไม่มีอะไรหรอก
ใช่ใช่
แล้วก็ไปทึกทักเอาว่ามันเป็นจริงขึ้นมา
มันเป็นอย่างนี้อ๋อ
แล้วก็ไปยึดเอาแล้วก็เกิดทุกข์ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อืม
แต่พอไปรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงอะไรหรอกเนี่ย มันมาแล้วมันก็ไปแค่รู้มันเท่านั้นแหละ
ครับ ครับ พอมันเป็นสิ่งที่เรารักอะเป็นคนที่เรารู้จักอะอาจารย์
ก็นั่นแหละทั้งคนรักคนชังนั่นแหละแล้วมันก็ไป
มันจะให้กำลังมาก มันจะให้กำลังมาก
คิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ไปคิดว่ามันเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
นะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดอย่างเราหรอกเขามาแล้วก็ไปป่านนี้กลับไปถึงบ้านแล้วเรายังมัวไปคิดเรื่องเมื่อวานนี้อยู่เลยอย่างเงี้ย
ผม ครับ
มันก็มาเรียนรู้เนี่ยที่เอาอดีตเนี่ยเอาอดีตมายำอ่ะ
อืม
มาคิดนึกปรุงแต่งตัวเนี้ย
ครับ
สัญญาอดีตตัวนี้แล้วก็มาคิดนึกปรุงแต่งเหมือนจะเป็นจริงเป็นจัง
ครับ
และเราก็คิดไปเองวิตกกังวลไปเองเดือดร้อนเอง
อืม
อย่างนี้ฮะเขาไม่ได้มาคิดอย่างเราหรอกเนี่ย
ครับ อาจารย์ครับถ้าแบบเนี้ยสมมุติว่าพระเนี่ยที่มาบวชเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีความคิดแบบเนี้ยบ่อยๆผมว่าอยู่ไม่ได้นะ
มันก็อยู่ไม่ได้ทีเดี๋ยวมันก็กลับไปหาไอ้คนที่มันคิดว่าเป็นจริงเป็นจังคนนั้นนะ
สึกออกไปเลยนะ ใช่ใช่ ครับทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยพอผม
มันไม่มีอะไรหรอก
มาฟังอาจารย์พูดเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันเหมือนกระดาษเปล่าอะที่วางเอาไว้อะ
ก็นั่นแหละมันไม่มีอะไรเนี่ยแต่เราไปใส่ให้มันตรงนี้ตรงอย่างนั้นตรงนั้นไปให้ความสำคัญกับมัน
ครับ อืม
แล้วก็ไปเดือดร้อนกับมันนะ เพราะนั้นก็ให้เรียนรู้กับมัน
อาจารย์ อาจารย์ทำให้ผมเห็นเลยอะใช่เพราะว่าเมื่อเช้านี่มัน
นะ
โอ้โหมันผมมีความรู้สึกว่าทำไมอารมณ์ตีกลับมันรุนแรงขนาดนี้
ก็ใช่มันเหมือนกับเราไปยึดกับมัน
ครับ
ตัณหากับอุปาทานมันทำงานร่วมกัน
ฮะ ผมก็คิดว่าเนี่ยพอออกจากถ้ำปุ๊บเนี่ยอารมณ์ต่างๆที่มันมากระทบเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เหรอ
ก็เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วพอรู้มันก็ปกติธรรมดา
แล้วมันจะค่อยๆหายไปใช่ไหม
มันก็หายไปเองและคิดนึกปรุงแต่งพอมันรู้มันก็จบแล้ว
ครับ
เนี่ย
เช่นอย่างตอนเนี้ยมันจบไปแล้วอาจารย์ตอนเนี้ย
ก็จบแล้วเดี๋ยวมันมาใหม่ก็เรียนรู้มันอีก
ครับ
นะ
ผมไม่มีความรู้สึกเลยไม่เลย
แล้วเดี๋ยวมันมาแบบเผลอๆเดี๋ยวมันก็มาเพราะตัวเนี้ยมันมีข้อมูลอยู่แล้วในใจ
ครับ อ๋อ
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมา
ครับ
แล้วมันก็ถ้าไม่รู้ทันมันก็ปรุงแต่ง
อ๋อ
ก็เป็นอย่างเงี้ยของมันแล้วก็แล้วแต่จะรู้ได้
ครับ
พอรู้ว่ามันปรุงแต่งก็เลิกสนใจมัน
เหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ผมจะเล่าให้อาจารย์ฟังตอนที่ผมเดินมาเนี่ย ผมยังอินกับอารมณ์นั้นอยู่เลยอาจารย์
ก็
แต่พอปุ๊บ พอมาอยู่ที่โรงอาหารปุ๊บเจออาจารย์นี่อารมณ์เริ่มเปลี่ยนละ เริ่มเปลี่ยนละแล้วก็
นั่นแหละมันลุกทวาร
ครับ
จากที่เราคิดนึกปรุงแต่งทางใจ
พอ ครับ
แล้วมันมาเห็นได้ยินมันก็เรื่องราวต่างๆมันก็เปลี่ยนแล้ว
ครับ
และเรื่องราวทางใจที่เราไปคิดนึกปรุงแต่งมามันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
มันก็หายไป ครับแล้วมันก็หายไป
และเรื่องที่มาได้ยินได้ฟังใหม่มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงอีกเหมือนกัน
ครับ
มันก็จบไปแล้ว
แล้ว ครับแล้วพอผมมาเจออาจารย์กับท่านนะพอได้เรื่องใหม่ปุ๊บไอ้เรื่องที่ผมติดตึกเมื่อกี้เนี่ยหายไปหมดเลย
แล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วมันก็มาเรื่องใหม่เมื่อกี้เนี่ยแต่พอเรื่องใหม่เมื่อกี้เนี่ย ความรู้สึกผมคนละอย่างกันอาจารย์
แล้วเดี๋ยวเรื่องเก่ามันก็มาใหม่เล่าใหม่วิถีจิตวนอ่ะ
ครับผมฟังแล้วผมก็วาง
แล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่อีกแล้วเรียนรู้กับมันอีกแล้วพอเรียนรู้มันบ่อยๆมันวางเอง
ครับ
เราไม่ใช่ไปจัดไปวางอะไรกับมันหรอก
ผมมันวางของมันเองอาจารย์มันไม่สนใจ
พอรู้บ่อยๆมันวางเอง
เพราะมันรู้ว่า มันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็รู้แล้วนั่นแหละ
ต่อให้เป็นเรื่องจริงมันก็ยังมาไม่ถึง
มันก็มาอีกก็เรียนรู้กับมันอีกนะทั้งเรื่องจริงเรื่องไม่จริงอะไรเนี่ยมันก็
อ่า เออ ทำไมตอน
ผ่านไปแบบนี้แหละ
ทำไมตอนเมื่อเช้านี้ผมคิดไม่ได้แบบนี้นะ
ก็มันยังไม่ได้
ถ้าผมคิดได้แบบนี้ผมวางเลยนะอาจารย์
มันยังไม่ได้ยินได้ฟังในเหตุผลข้อมูลอะไรตรงนี้ไง
ครับ เนี่ยพออาจารย์พูดเนี่ย ทั้งที่มัน เป็นเรื่องเดียวกันสองเรื่องแต่เรื่องหนึ่งผมวางได้อีกเรื่องวางไม่ได้
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันแหละ
มันเหมือนกันเลยอาจารย์
มันก็วางได้เหมือนกันถ้ามันเข้าใจ
ใช่
มันอยู่ที่การได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปเรียนรู้กับมันนะแล้วก็มันจะเรียนรู้แล้วมันจะ ปล่อยวางของมันเอง
ครับ
เราไม่ได้ไปจัดไปวางอะไรกับมันหรอก
โอ้
พอรู้แล้วมันก็วางรู้แล้วมันก็จบอะไรอย่างนี้แหละทุกเรื่องทุกอย่าง
เพราะผมฟังอาจารย์พูดเนี่ยผมวางง่ายมากเลยนะอาจารย์
ก็ใช่มันต้องเรียนรู้ตรงนี้
เพราะมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรหรอกเราไปสร้างเรื่องขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้ไอ้ตัวที่มันสร้างคิดนึกปรุงแต่งโครงสร้างตรงนี้แหละ
ในสิ่งที่อาจารย์บอก ครับ
ตัวเนี้ยมันเป็นบัญญัตินะเรื่องราวต่างๆเป็นบัญญัติ
ครับ
แต่ตัวสภาวะของมันวิตกวิจารจิตอะ
ครับ
ที่มันคิดนึกปรุงแต่งตัวนี้เป็นปรมัตถ์
ที่เข้าไปยึดเนี่ยอืมครับ
นะ มันมีทั้งบัญญัติมีทั้งปรมัตถ์ นะ
อืมผมต้องแยก
บัญญัติก็คือเรื่องราวต่างๆมโนภาพอะไรนี่แหละมันคิดนึกปรุงแต่งไปแต่ตัวสภาวะของมันจริงๆอ่ะ
ครับ ที่เข้าไปยึด
มันเป็นปรมัตถ์
ในทุกข์ มันเป็นพลัง
มันเป็นปรมัตถ์อันหนึ่งบัญญัติอันหนึ่งเรื่องราวมันเป็นบัญญัติ แต่ตัวคิดนึกปรุงแต่งตัวจิตอ่ะ
โอ้
หรือเจตสิกอ่ะมันเป็นปรมัตถ์ นะวิปัสสนาต้องเรียนรู้ทั้งบัญญัติรู้ทั้งปรมัตถ์
นี่ขนาดอยู่ตรงหน้าผมเลยนะผมยังแยกไม่ออกเลยอะถ้าไม่ฟังอาจารย์พูดเนี่ย
ก็ไอตัวคิดนึกปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆนั่นนะเป็นบัญญัติ
มันเป็นบัญญัติ
และไอตัวที่จิตคิดนึกปรุงแต่งที่มัน
มันเข้าไปยึดอะมันเป็นปรมัตถ์
ไอตัวคิดนึกด้วยและไอตัวที่ยึดด้วย
ยึดของทุกข์ ตัวทุกข์อะ
ตัวนั้นนะแล้วก็ มันเป็นสภาวะปรมัตถ์ถ้าเป็นวิปัสสนาก็เรียกไปดูนามที่คิดนึกไม่ใช่ดูเรื่อง เรื่องเป็นบัญญัติตัวนามคิดนึกเนี่ยมันเป็นปรมัตถ์ มันต้องไปเรียนรู้ที่มันยังไม่คิดนึกก่อนเนี่ยตอนเนี้ย ความรู้สึกตัวก่อนอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ที่ใจแล้วก็รู้สึกตัวที่กาย สภาวะตัวเนี้ยความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นปรมัตถ์ และตัวที่รู้เนี่ยมันก็ไปรู้ตัวปรมัตถ์ ตัวที่คิดนึกปรุงแต่งเป็นบัญญัติ แต่ตัวที่ไม่คิดนึกปรุงแต่งที่ผมบอกเหมือนดูหนังใบ้อะสภาวะตัวนั้นนะเป็นปรมัตถ์
ปรมัตถ์
มันมีทั้งบัญญัติมีทั้งปรมัตถ์ต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่แหละ
มันเกิดได้หกทวารเลยนะอาจารย์
มันได้ทั้งหกอารมณ์หกทวารหกวิญญาณ
เนี่ย
และมันปรุงแต่งได้ทุกเรื่องของมัน
พออาจารย์พูดแบบนี้ผมเห็นเลย
มันเป็นอย่างเงี้ยของมันถ้าเข้าใจก็มันจะสนุกกับการเรียนรู้เหมือนผึ้งแตกรัง
อ๋อ ครับผมเข้าใจแล้วอาจารย์
นะ
อืม
แล้วอะไรจะเกิดก็เรียนรู้กับมันเท่าที่รู้ได้นะ
ครับ ครับ
รู้ไม่ได้ก็คือไม่ได้
รู้ไม่ได้ก็ช่างมันอาจารย์
ก็ปล่อยมัน
ปล่อยมันไป
ช่างเผือก
<laughs> โอ้อาจารย์สาธุโอ้โหวันนี้ให้ปัญญามาก
ก็มาเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
อาจารย์ทำให้สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นทุกข์เนี่ยผมปล่อยง่ายมากเลยนะอาจารย์
อ๋อถ้าเรารู้เทคนิครู้เคล็ดลับอะไรตรงนี้นะปล่อยได้เลย
ครับ พอผมรู้ปุ๊บนี่ผมปล่อยเลยนะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์
แต่ไม่ใช่คำพูดว่าต้องปล่อยนะมันไม่มีคำพูดอะไรมันรู้แล้วมันปล่อยมันเอง
ไม่อาจารย์ ครับสภาวะจิตมันปล่อยไปเองอะอาจารย์
นั่นแหละมันปล่อยเองพอรู้แล้วมันปล่อยเอง
ครับ เหมือน
และที่มันไม่เป็นสาระไม่มีประโยชน์อะไรมันก็รู้ของมันเอง
ครับ
นะ
มันเหมือนวันที่ผมปล่อยหมาเนี่ยแบบนั้นเลยเป็นสภาวะเดียวกันเลยอาจารย์
แบบนั้นนะ นั่นนะต้องปล่อยแบบนั้นนะ
ครับ
และความรู้สึกแบบนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
เรารู้แล้วมันก็ปล่อยมันนี่มันไม่ได้มีสาระอะไรหรอก
มันไม่มีแก่นสารอะไรเลยเนี่ยพอผมฟังจากอาจารย์เนี่ยผมมานั่งคิดนี่เราเป็นอะไรไปเนี่ย
ไม่มีอะไร นั่นแหละมันยังไม่รู้จักตัวเองไม่รู้จักกิเลสตัวเองไงมันก็เลยหลงไปกับมัน
ปัญญา
แล้วปัญญามันยังไม่เกิด
ใช่ปัญญามัน
มันต้องได้จากการฟังก่อนไงสุตตมยปัญญาเนี่ยฟังแล้วเกิดปัญญา
ครับ เฮ้ยเรื่องนี้มีประโยชน์มากเลยอาจารย์
แล้วก็เข้าใจแล้วก็มาเรียนรู้ตัวจริงเขา ผมก็เพียงมัคคุเทศก์
โอ้โห มันมีประโยชน์กับผมมากอาจารย์
ใช่ ท่านไปเรียนรู้นั่นเองแล้วก็ได้เรียนรู้ทุกกระบวนท่า
ครับ พอ
ทุกอารมณ์ทุกทวาร
ปัญญา พอปัญญามันได้รับเนี่ยอาจารย์มันมีความรู้สึกจิตมันร่าเริงมาก
มันต้องเป็นอย่างนั้นฮะ
ครับ
เรียกว่าโสมนัส
ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอาจจะรู้ทันในเรื่องพวกนี้ต่อไป
แล้วก็เรียนรู้เท่าที่รู้ได้
ครับอาจารย์
รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ครับอาจารย์สาธุสาธุ
นะฮะ เรียนรู้ทุกกระบวนท่า